ห้า แนวคิดรวยแบบคนรุ่นใหม่ รวยเร็ว รวยก่อน สามสิบ ให้ทำแบบนี้นะครับ ถอดบทเรียนจากคุณ ck cheong หรือ ck fastwork นะครับ ซึ่งเป็นคนรวยรุ่นใหม่นะครับ เป็นวัยรุ่นนะ สร้างตัวรุ่นใหม่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูครับว่า ห้า แนวคิดเนี่ยที่เราถอดบทเรียนกันมามีอะไรบ้างครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครกด Subscribe ก็ขอให้รวยนะฮะ ท่านที่กดกระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับ ck fastwork นะครับ มาเป็นบุคคลนะที่โดดเด่นในโลกธุรกิจ แล้วก็การเป็นนายตัวเองในยุคปัจจุบันนะครับ เขาเป็น ซี อี โอ ของ Fastwork นะฮะ แพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อฟรีแลนซ์กับผู้ประกอบการทั่วประเทศนะครับ ck cheong ครับ มีเชื้อสายไทยจีนมาเก๊านะครับ แล้วก็เขาเติบโตที่สหรัฐอเมริกานะครับ ในตอนวัยเด็กเนาะนะครับ เขาพ่อแม่นะ พ่อแม่ก็มีการหย่าร้างกันนะครับ ทำให้เขาเองเนี่ยต้องย้ายไปอยู่ที่อเมริกานะครับ แล้วก็เติบโตในสภาวะแวดล้อมที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะครับ แต่เขาก็เลือกที่จะกลับมาอยู่ในประเทศไทยครับ เพราะเขารู้สึกว่าในไทยเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีน้ำใจ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้เขามีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนที่ทาง ซี เค นะครับ จะมาเป็น ซี อี โอ ของ Fastwork ครับ ซี เค เนี่ยก็ทำงานในสายทางด้านบัญชีนะครับ สี่ถึงห้า ปีเนาะที่นิวยอร์กนะครับ ในฐานะ ซี พี เอ นะครับ ประสบการณ์ในสายงานนี้ครับ ได้สร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งให้กับเขาครับ เกี่ยวกับการบริหารทางด้านธุรกิจ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะครับ ความสำเร็จของเขาครับ ในวัย อ่า ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ก็คือในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นั่นก็คือก่อน สามสิบ นั่นเองนะครับ สะท้อนถึงความมุ่งมั่น แล้วก็การทำงานอย่างหนัก ตั้งแต่อายุยังน้อยนะฮะ ck cheong ครับ มีวิสัยทัศน์ในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ผลักดันให้ผู้คนเนี่ยทำตามความฝันของตัวเองครับ โดยเฉพาะในโลกของการเป็นนายตัวเอง และการทำงานแบบฟรีแลนซ์ การเป็นผู้นำของ Fastwork ครับ ไม่เพียงแต่สร้างแพลตฟอร์มที่เชื่อม ต่อลักษณะของฟรีแลนซ์กับผู้ประกอบการเท่านั้นครับ แต่ยังเป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้คนให้มีความสุขในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนี้เป็น ห้า บทเรียนความสำเร็จนะครับ จากคุณ ck fastwork ที่เราถอดบทเรียนกันมานะครับ อย่างแรกครับ นั่นก็คือเรื่องของที่เราจะต้องเชื่อในทัศนคติ และก็ในเรื่องของตัวสัญชาตญาณของตัวเองครับ ซี เค ครับ มีความเชื่ออย่างแรงกล้าในทัศนคติและก็สัญชาตญาณของตัวเองครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ยไปสู่ความสำเร็จครับ การเรียนรู้จากคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่การเชื่อมั่นในความคิดและทัศนคติของตัวเองครับ ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ชีวิตของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ และทุกคนก็ต้องหา ตัวเองให้เจอนะครับในการเดินทางสู่ความสำเร็จครับมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จที่เฉพาะเจาะจงหรือแนวทางที่ตายตัวแต่ละคนครับมีเส้นทางและก็มีวิธีการที่แตกต่างกันการเชื่อมั่นในตนเองและการตัดสินใจตามสัญชาตญาณของตัวเองเป็นสิ่งที่ ซี เค เนี่ยให้ความสำคัญครับการเชื่อในตัวเองไม่เพียงแต่ช่วยเขาสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นนะแต่ยังช่วยเขาเนี่ยสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายและความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นบนโลกธุรกิจได้อย่างมั่นใจนะครับเพื่อนครับอย่างแรกนะฮะต้องเชื่อมั่นในตนเองต้องมีทัศนคติที่ดีแล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณนะครับอย่างที่สองครับการที่คุณเนี่ย วันนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายอะไรนะครับไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ซี เค ครับมองคุณค่าในการเริ่มเริ่มต้นจากศูนย์นะครับและเขาเชื่อว่าการที่คุณเนี่ยยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนั้นน่ะ วันนี้มันไม่ใช่ปัญหา ในยุคที่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่สูงมากนะครับหลายคนครับอาจจะรู้สึกกดดันแล้วก็จากความคาดหวังของสังคมครับว่าเราควรจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเองแล้วเช่นรถบ้านหรือสถานะทางสังคมครับแต่ ซี เค มองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวชี้วัดความสำเร็จและก็ความสุขที่แท้จริงครับการเริ่มต้นจากจุดที่ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นโอกาสในการสร้างสิ่งใหม่ๆและการเรียนรู้การไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนั้นน่ะก็ไม่ได้มีความหมายว่าคุณจะไม่ได้มีโอกาสสร้างอนาคตที่ดีขึ้นในอนาคตครับแต่หมายถึงการมีโอกาสในการเติบโตและก็พัฒนาตัวเองในทางที่คุณเลือกนะ ซี เค ครับย้ำว่าความสำเร็จและความสุขไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณมีในปัจจุบันครับแต่วัดจาก การที่คุณเนี่ยมีชีวิตที่มีความหมายและทำหน้าที่ของคุณด้วยความสุข การมีชีวิตที่มีความสุขและมีความหมายไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับการมีทรัพย์สินหรือสถานะทางสังคมครับแต่มาจากการที่คุณได้ทำงานที่คุณรักและการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และการมีสุขภาพจิตที่ดีครับการเริ่มต้นจากจุดที่ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นการเริ่มต้นที่มีคุณค่าและเป็นโอกาสในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างธุรกิจพัฒนาทักษะหรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ที่ดีกับผู้คนรอบข้างครับการเริ่มต้นจากศูนย์เป็นการเริ่มต้นที่มีความหมายและมีคุณค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับข้อสามครับ ทำไมต้องทำตามกระแสสังคมอยู่ตลอดเวลานี่คือคำถามที่ทาง ซี เค ตั้งขึ้นมานะครับ ซี เค ครับย้ำครับว่าความสำคัญของการเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องทำตามกระแสสังคมอยู่ตลอดเวลาในโลกของโซเชียลครับมีอิทธิพลมากมาย หลายคนรู้สึกกดดันให้ปฏิบัติตามมาตรฐานหรือแนวทางที่สังคมกำหนดแต่ ซี เค ครับเชื่อว่าการเป็นตัวของตัวเองและการมีชีวิตที่แท้จริงเนี่ย เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าการพยายามเข้ากับกระแสสังคมมาตรฐานที่สังคมกำหนดขึ้น การทำตามกระแสสังคมอาจทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยและได้รับการยอมรับจากเพื่อนฝูงนะแต่มันอาจไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขหรือพึงพอใจกับชีวิตของตัวคุณเองครับ การมีความกล้าที่จะเป็นตัวเองและทำตามสิ่งที่คุณเชื่อมั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ ซี เค มองว่าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ การเป็นตัวของตัวเองช่วยให้คุณเนี่ยสามารถสร้างชีวิตที่มีความหมายและตรงกับค่านิยมและเป้าหมายของตัวคุณเองนะฮะ ซี เค ครับแสดงให้เห็นถึงการเป็นตัวของตัวเองไม่ได้หมายความว่าคุณต้องต่อต้านหรือไม่ยอมรับมาตรฐานทางสังคมทั้งหมดนะแต่หมายถึงการเลือกที่จะทำตามสิ่งที่คุณมีความสุขและมีชีวิตที่มีความหมาย การเป็นตัวของตัวเองช่วยคุณสามารถสร้างสุขและสร้างคุณความพึงพอใจในชีวิตของตัวคุณเองได้และนั่นคือสิ่งที่ ซี เค เนี่ยมองว่ามีค่ามากกว่าการพยายามเข้ากับกระแสสังคมหรือมาตรฐานที่สังคมกำหนดนะครับ ข้อสี่ครับแนวคิดก็คือว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จทำได้อย่างเดียวคือการลงมือทำครับ ซี เค เชื่อว่าการลงมือทำเนี่ยเพื่อให้บรรลุถึงความสำเร็จตามทัศนคติของเขาคือการ รอคอยความพร้อมอาจจะทำให้คุณพลาดในที่จะประสบความสำเร็จครับความพร้อมที่แท้จริงไม่มีอยู่จริงในโลกของการทำธุรกิจหรือการเป็นนายตัวเองครับสิ่งที่มีคือการลงมือทำทันที ที่คุณมีความคิดหรือความปรารถนาที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดครับการลงมือทำเป็นก้าวแรกสู่ความสำเร็จและเป็นหนึ่งในหลักการที่ ซี เค ใช้ในการนำพา Fastwork เนี่ยไปสู่ความสำเร็จครับการลงมือทำไม่เพียงแต่เป็นการเริ่มต้นการเดินทางครับแต่ยังเป็นการเรียนรู้การปรับปรุงและการพัฒนาตลอดเส้นทางการลงมือทำช่วยให้คุณเผชิญหน้ากับความท้าทายกับความล้มเหลวและก็เรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้นครับ ซี เค ครับมองว่าการลงมือทำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญกว่าการรอคอยความพร้อมที่สมบูรณ์แบบการรอคอยความพร้อมอาจจะทำให้คุณเนี่ยพลาดโอกาสการเรียนรู้และการเติบโตการลงมือทำช่วยคุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงปรับปรุงแนวทางและพัฒนาทักษะของตัวคุณเองการลงมือทำเป็นการเริ่มต้นที่มีความหมายและเป็นก้าวแรกสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับ และข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายแนวคิดก็คือว่าถ้าคุณอยากรวยเนี่ยคุณต้องมีความรู้เรื่องของการเงินนะครับ ซี เค มีความเชื่ออย่างแรงกล้าในหลักการหากคุณต้องการความร่ำรวยเนี่ยคุณต้องเข้าใจเรื่องของการเงิน การมีความรู้และความเข้าใจเรื่องของการจัดการการเงินการลงทุนครับและการเติบโตทางด้านการเงินเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จทางด้านการเงินนะฮะ ความรู้เรื่องเงินเนี่ยไม่เพียงแต่หมายถึงรู้ว่า วิธีหาเงินเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงวิธีการใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพการลงทุนเงินของคุณเนี่ยให้เติบโตครับ ซี เค ครับย้ำว่าความสำคัญของการมีความรู้ทางด้านการเงินและการเป็นผู้ประกอบการ ที่มีความรอบรู้ในเรื่องนี้ครับ การเข้าใจเรื่องเงินเนี่ยช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจทางการเงินที่ดี หลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น และเพิ่มโอกาสในการสร้างความร่ำรวย การมีความรู้ทางด้านการเงินยังช่วยคุณสามารถจัดการกับความท้าทายทางด้านการเงินที่อาจเกิดขึ้นในการดำเนินการธุรกิจหรือเป็นนายตัวเองครับ การเรียนรู้เรื่องการการเงินเนี่ยไม่จำกัดแค่อยู่ในห้องเรียนนะฮะหรือจากหนังสือเท่านั้นครับ แต่ยังรวมถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์ครับ การศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญครับ การทดลองและผิดพลาดในโลกจริงด้วย การมีความรู้ทางการการเงินช่วยคุณสามารถนำเงินที่คุณหามาได้เนี่ยไปใช้ในทางที่สร้างความร่ำรวยและสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินในระยะยาวนะครับ ซี เค ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และก็พัฒนาตนเองทางด้านการเงินครับ และเขาเชื่อว่านี่คือสิ่งที่เป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จทางด้านการเงิน การมีความรู้ทางด้านการเงินไม่เพียงช่วยให้คุณสามารถสร้างความร่ำรวยและแต่ยังช่วยให้คุณสามารถรักษาและเพิ่มความร่ำรวยคุณได้ในระยะยาวนะครับ และนี่ก็คือ ห้า ไอเดีย ห้า แนวคิด ห้า แนวทางจากคนรวยรุ่นใหม่นะครับ คุณ ck fastwork นะครับ ท่านลองนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของท่านดู ถ้าท่านอยากรวยก็ลองห้า ลองนำห้าแนวทางนี้ไปทำดูนะครับ ได้ผลลัพธ์ยังไงก็อัปเดตกันใต้คลิปนี้ครับ หรือท่านมีแนวคิดแนวทางอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์แบ่งปันกันได้นะครับ วันนี้ลาแล้วนะครับ ขอทุกท่านกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครกด Subscribe ก็ขอให้รวยครับ กดกระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ